ดอกไม้เบ่งบานหลายสี ดอกสารปี จุมปีกับสด กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อนดอกผู้ระหง เอื้องพึ่งเอื้องแส บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวระวง กาลงจางหนาว จางแดงตายเฮินเอื้องเงินดอกเป่า ตะเคียนดูเงิน เอื้องแสนเอื้องสา พึ่งปูมิน บินสอดไป มา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านใส่ย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจ บ่น้อยแดนดงดอกไทร อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตข้ามเมืองบุญเมืองธรรม แต่ นา ดอกไม้ เบ่งบานหลายสี ดอกสารปี จำปี กับสดกุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อนดอกผู้ ระหง เอื้องพึ่งเอื้องแส บ้านอยู่ใน ดง ดอกบัวระวง กา ลงจางงาม จางแดงตายหายเอื้องเงินดอกเป่า ตะเคียนดูเงิน เอื้องแสน เอื้องฟ้า พึ่งปูบิน บินสอดไป มา ฝากสร้อยมาลา แหวกม่านใส่ยอ ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจ บ่ น้อยแดนดงดอกไฟ อัน น้ำลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตทางเมืองบุญเมืองไทย แต่ นา
เพลงนี้เพลงโปรดพี่นานะเจ้า อันนี้อันนี้ป้านาเป็นพี่นาจ้ะ จะร้องเพลง
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความฮัก ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือว่ายากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องรอวันนั้น วันวิวาห์ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือติว่ายากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องรอวันนั้น วันวิวาห์
M F
เดี๋ยวแม่เงินจะออก อ่ะพามาเลย พามาเลย พามาพอไปรออยู่ละ
ข้าก็รอเขียนผ้าอยู่ข้างก่อนนี่ จริงเก้าอี้เขามาตั้งเลี้ยงนี่เห็นก็ได้ นะ เดี๋ยวหมูนางรำเขาหนังเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกันขอเอาเก้าอี้มา เอาเรียงนี่จับ เดี๋ยวเดี๋ยวหมูเขาหนัง
เอากี่ก็แจ๋วเดี๋ยวน้องเอาเอง
เดี๋ยวก็น้องอันไปไหนน้องอันน้องอ้อยไปไหน
พี่อ้อยฮับแขกอยู่ค่ะ
อันน่ะอันอยู่ไหน
ไปเลย